สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมาทำน้ำเขียวโซดามะนาวนะครับผม วิธีชงน้ำเขียวโซดามะนาว ใส่น้ำเขียวลงไปเลยครับผม ประมาณ สี่สิบมิลลิลิตร ครับทุกคน ตามด้วยน้ำมะนาวหนึ่งลูก สำหรับชงขายนะครับผม แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ บีบมะนาวลงไปนะครับผม บีบมะนาวลงไปนะครับผม เมนูนี้สดชื่นนะครับผม หวานเปรี้ยวซ่า ตามด้วยน้ำโซดาครับ ก็ช้อนคนให้เข้ากันครับทุกคน เป็นน้ำเขียวของ เฮลบอยนะครับ ชงให้เข้ากันครับทุกคน เราเทใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ตามด้วยโซดาให้เต็มแก้วครับ สำหรับขายนะครับผม สูตรนี้ อร่อยแน่นอนครับ เสร็จแล้วครับผม เขียวโซดามะนาว